โอ้โห คุณผู้ชมครับปลวกครับ เต็มเลยครับไต่กวนยั่วเอี้ยเลย อย่างนี้ต้องกำจัดแล้วนะครับ นี่นะครับ ฉีดน้ำยาของเราลงไปแบบนี้ครับ ทำให้ปลวกแน่นิ่งหรือว่าตายนั่นเองครับ ฉีดปุ๊บตายปั๊บแน่นอนครับ ไม่ถึง1นาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลวกจะตายจริงไหมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ แน่นิ่งตายสนิทจริงๆครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำการกำจัดปลวกครับ เมื่อปลวกมันกินไม้หรือว่าขึ้นกระถางดอกไม้ของเรานะครับ มันจะกินจนหมดจนไม่เหลือนะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนเลยครับ เพราะว่าเราจะมาทำการกำจัดครับกำจัดยังไง กำจัดปลวกด้วยวิธีไหนครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับพ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปดูวิธี การกำจัดปลวก ด้วยกันเลยนะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมากำจัดปลวกนั่นก็คือหอมแดงหรือว่าหอมหัวแดงแบบนี้ครับ หอมหัวแดงก็จะมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นเวลาเราฉีดโดนตัวปลวกนะครับ จะทำให้ปลวกหยุดนิ่งหรือว่าแน่นิ่งไปเองนะครับ เพราะว่ากลิ่นฉุนนั่นเองครับ อย่างที่2เราจะใช้เป็นนี่เลยครับ น้ำยาล้างจานครับ จะเป็นยี่ห้อไหนนะครับ ก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็นสูตรนี้ครับมะนาว น้ำมะนาวก็จะมีกรดอยู่ครับ เสร็จแล้วน้ำเปล่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมน้ำยากำจัดปลวกด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ หอมแดงให้เรานำใส่ถุง มาทุบ เพื่อให้กลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นของหอมแดง ออกนั่นเองครับ นี่ครับจะทุบหรือว่านำไปตำก็ได้นะครับ เอาง่ายที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือการทุบแบบนี้แหละครับ แบบง่ายๆแล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ในน้ำนะครับน้ำที่เราเตรียมไว้นี่เลยครับ เทใส่หอมแดงที่เราทุบลงไป แบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วให้เราใส่น้ำยาล้างจานลงไป1ช้อน คนส่วนผสม2อย่างให้เข้ากันเพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำยาไปกำจัดปลวก ตามต้นกระถางดอกไม้ของเรากันแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการกำจัดปลวกด้วยของใช้ในครัวเรือนของเราวันนี้ครับ เสร็จแล้วให้เรา นำไปกรองกันนะครับ กรองเอาแต่น้ำทำไมเราถึงกรองครับ ถ้าเราไม่กรองเราฉีดพ่น มันจะไปอุดตันเครื่องฉีดพ่นเราได้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ได้น้ำยาไปกำจัดปลวก ให้เราเทน้ำยาของเราลงไปในป๊อกกี้แบบนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วปิดฝาให้แน่น เขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ นำไปฉีดพ่นตรงที่มีปลวกได้เลยนะครับ นี่ครับปลวกอยู่ตรงไหนเราก็ฉีดพ่นตรงนั้นได้เลยครับ รับรองครับคุณผู้ชมครับ ไม่ถึง 1 นาที ปลวกตายเรียบหายเกลี้ยงแน่นอนเลยครับ เป็นวิธีง่ายเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวิธีการทำน้ำยากำจัดปลวกดูสิครับ ฉีดพ่นปุ๊บ ไม่ถึง 1 นาที แน่นิ่งหมดเลยครับ นี่นะครับ เป็นวิธีง่ายครับในการกำจัดปลวกในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม